โอเคค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่างนี้อีกแล้ว อย่างนี้
แพงที่สุดอะค่ะ ผมน่าจะชอบตัวนี้ อ๋อเหรอคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้หน้าฟ้า
ตอนนี้นาฬิกาแบบไปแรงมาก
น่ากลัวมาก
คิดถูกมากเลยที่ลงทุนกับนาฬิกา
ต้น
ราคาที่เขาประมาณการไว้เนี่ยน่าจะขึ้น100 ล้าน
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ กำลังแต่งหน้านะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ลงรองพื้นอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็คือจริงๆแล้ววันนี้จะมาบอกว่าจะพาทุกคนนะคะ ไปดู preview อีกแล้ว ซึ่งเพื่อนเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นการ preview หรือว่าการประมูลนะคะเพชรต่างๆจาก Christie's นะคะ แต่รอบนี้เนี่ยที่เพื่อนจะพาไปดู preview ก็คือจะเป็นการ preview นาฬิกา ก็คือเป็นการประมูลนาฬิกานั่นเองนะคะ ก็คือเขาบอกว่าวันคราวนี้นาฬิกามีนาฬิกาเด็ดๆหลายเรือนเลย แล้วก็ ราคาแบบ ว่าเป็น100 ล้านเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเป็นเรือนไหนเนาะ ได้ข่าวว่ามีตัว highlight piece มา 2 ตัวนะคะ ก็ตื่นเต้นอยากเห็นมาก เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่าเราเป็นคนชื่นชอบนาฬิกาอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เพื่อพวกรายละเอียดต่างๆนะคะ เพื่อนเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะแปะลิงก์คลิปก่อนนี้ไว้ให้ที่ description box ข้างล่างนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้นาฬิกาเรือนละเป็น100 ล้านเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะทุกคน แต่งหน้าไปด้วยแล้วก็อาจจะเล่าคร่าวๆให้ฟังเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการประมูลทำอย่างไรเนาะ คือจริงๆแล้วการประมูลต่างๆจะเกิดขึ้นที่ประเทศฮ่องกงเท่านั้นนะคะ ก็คือที่เอามาที่ประเทศไทยคือเอามา preview ก็คือการเอามาให้คนที่เนี่ยดูว่าชื่นชอบอันไหนแล้วพร้อมที่จะ bid ตัวไหน ทาง Christie's เองก็จะเป็นตัวกลางที่จะไปดำเนินการต่างๆให้นะคะ นั่นแหละก็จะเป็นอะไรที่คุณอุและ The Gang จะไปในทุกๆปีไปดูนะคะ ไปให้กำลังใจป้าหนิงก็แต่งหน้าต่อ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่รู้จะแต่งหน้าทำไม เพราะสุดท้ายก็ต้องใส่แมสนะคะ แล้วทุกคนดูดิสิวขึ้นอะพอยิ่งตอนเนี้ยต้องใส่แมสแบบใส่แมสคือตอนนี้เพื่อนพยายามใส่แมส2ชั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือแบบเหมือนมันอบขึ้นทั้งๆที่เป็นคนที่สิวขึ้นยากมากอะขอก่อน เซ็งมาก ตอนนี้คุณอุเมื่อกี้แอบดูโทรศัพท์คุณอุตื่นแล้ว แอบดูกล้อง เป็นบ้าน AF คุณอุตื่นแล้ว นี่คือแบบน่าจะเป็นอีเวนต์แรกในรอบปี ที่ไป ปีที่แล้วนี่แทบไม่ได้ออกอีเวนต์เลยอะทุกคน นี่แล้วก็ปีนี้ก็อันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์แรก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่า เพราะด้วยสถานการณ์ต่างๆเนาะก็ เข้าใจได้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้แบบไปอีเวนต์อะไรเงี้ยเขาก็มีมาตรการต่างๆนะคะทุกคนแบบว่าเขาก็จะต้องให้ตรวจ ATK อะไรก่อนเนาะ เพราะว่าบางอีเวนต์ก็จะต้องมีแบบถ่ายรูปก็เลยจะต้อง ตรวจไปก่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ วันนี้อ่ะเดี๋ยวคนถามเหมือนเดิมนะคะ palette อันนี้นะคะ ก็เป็นของ 3CE นะคะ อันนี้เป็น palette ชื่อว่า All Nighter นะคะทุกคน glitter คือรึม เอาจริงนะ รู้สึกว่าเท่าที่ใช้เครื่องสำอางมา สุดท้ายแล้วอะ อายแชโดว์ของเกาหลีคือชนะเลิศ ชอบที่สุด เรารู้สึกว่าแบบเครื่องสำอางเกาหลีอะราคาดีมาก แล้วก็แบบคุณภาพคือชนะ หลายๆหลายในหลาย ๆ อย่างที่เราใช้มานะ ไม่ว่าจะ cushion หรืออะไรก็แล้วแต่คือแบบสุดปังอะเนี่ยอายแชโดว์ก็คือแบบดี คือตอนเนี้ยแบบเครื่องสำอางฝรั่งอะไรเงี้ยเราแทบไม่ค่อยได้ซื้อเลยอะแบบส่วนใหญ่จะซื้อเครื่องสำอางเกาหลี แต่ว่าล่าสุดที่ซื้อก็คือจะเป็นแบบรองพื้นแล้วก็พวกไฮไลท์ของ Rare Beauty เนาะ ซึ่งก็ชอบเพราะว่ามันมีความแบบธรรมชาติอะไรเงี้ย แต่ว่า ถ้าให้เทียบระหว่างตอนนี้แบบชอบซื้อเครื่องสำอางเกาหลี ทุกคนคงงงว่าไหนไหนคือสีของแก palette เยอะมากที่เป็นแบบ palette ของแบบเกาหลี โดยเฉพาะ 3CE นะทุกคน อันนี้ก็คืออันที่1 2มีอีกนะคะ นี่3 4แล้วก็ว่ากำลังจะซื้ออีก เพราะว่าเห็นเขาเพิ่งออกสีใหม่มา หรือใครมี palette สีไหนแนะนำก็ บอกกันด้วยนะคะ อยากได้ใหม่แล้วเพราะว่า พวกนี้น่าจะใกล้หมดอายุแล้วอะ ประมาณนี้ เรียบ เรียบหรู สวยงาม ชมตัวเองด้วย งงมาก ทาลิปมันก่อน ตอนนี้จะพยายามหลีกเลี่ยงการใช้แบบอย่างนี้ข้างนอกอะแบบลิปมันที่เป็นแบบเนี้ยไว้นอกบ้าน เพราะว่า ด้วยแบบโควิดด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันต้องใช้นิ้วป้ายอะไรเงี้ย ก็เลยจะพยายามพกแบบแท่งๆอย่างเงี้ย ไป ซึ่งตอนเนี้ยที่พ่นที่ตอนนี้มันพกอยู่ในกระเป๋าจะเป็นของ Rare Beauty นะ เป็นลิปมันแท่ง แล้วก็อันกระปุกลาแมก็ใช้ก่อนนอนนะคะ เพราะเรารู้แล้วว่ามือเราสะอาดแหละ คนลุกสำหรับวันนี้นะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นเสื้อของ Alexander Wang นะคะ แล้วก็กางเกง ยี่ห้อ Aimer Woman ใช่ แล้วก็สูทจาก Fifth Season นะคะ ไปค่ะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่าง
งานนะคะ ก็โดนมาเรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามี point อยู่ ก็เลยต้องมาจับจ่ายนิดหน่อย เดี๋ยวคุณอูจะนอนไม่หลับ แต่สุดท้ายพาเพื่อนได้ค่ะพาเพื่อนได้หมวกและเสื้อยืดไป
ไม่ได้
จากที่พี่เขาส่งมานำเสนอนะคะ ว่ามี voucher 5,000 ที่จะมาใช้ได้ แต่พี่เขาส่งไปคือชุดในราคา 400,000 บาท ดิฉันงงมากว่าไม่มีความสมดุลเลย
ใช่ ใช่เมื่อกี้
400,000 บาทนี่คือซื้อชุดแต่งงานได้เลยอีกชุดหนึ่งอะ
470,000
เออ เป็นยังไงเอ่ย มันแบบว่า Can you explain?
Sure. This is the Sky Moon, the 5002.
อ่าฮะ
And basically there's 12 complications. So at the time, it was their most complicated watch that they ever made. And it still remains one of their holy grails.
Oh. Oh, still the Holy Grail?
It's still one of the holy grails.
Oh, wow.
Yeah. So now it's no longer in production.
So,
So that's why collectors are still trying to acquire it.
oh, I see.
You can get the newer version, which is the 6002, but this is no longer available.
Oh, all right. So what's the start price
The starting price here is 10 million Hong Kong dollars.
now? 10 million Hong Kong dollars,
So about 40 million baht.
40 million baht. Oh, wow.
Yeah. And then these are also top of the line.
Okay.
One is in steel, one is in platinum.
Uh-huh. All right.
And the condition is fantastic because all the watches you see here are today offered by one single owner.
Uh-huh. Oh, wow.
And he basically never wore his watches. So he loved collecting them.
All right. Yeah, it looks so brand new.
It does, yeah. Except for the straps, obviously, which we had to remove.
Yeah. <laughs> Yeah. ตัว highlight piece เมื่อกี้นะคะ ก็คือ เขาบอกว่าที่มันแพงอ่ะ เพราะว่ากระบวนการในการทำอ่ะ มัน complicate มาก คือมันยุ่งยากมาก แล้วตอนเนี้ยมันก็ยังเป็น Holy Grail ของ Patek Philippe นะ ก็เป็นยังเป็นที่หายากและยังเป็นที่แบบหาจับจ้องของ Watch Collector หลายๆคนเนาะ ที่เมื่อกี้คุณอเล็กซ์อธิบายไปเนาะ ก็เลยบอกว่ามันเลยแพงมากๆนะคะ เทรนนี้กำลังฮอตมาก ตอนนี้ราคาแบบน่ากลัวมาก
ผมน่าจะชอบตัวนี้
ตัวนี้สวย
อ๋อเหรอคะ
พี่ชอบใช่ ได้ค่ะ Richard Mille เท่าไหร่คะพี่เกม
ราคาเริ่มต้น5 ล้านกว่าครับ
ไปค่ะพี่
แต่เดี๋ยวก็ต้องไป bid สู้ครับ
ไปค่ะ
ราคาเริ่มต้นนี่เดี๋ยวขอ bid เลยนะคะคุณเกม
โอเค พี่เกม bid เรือนนั้นแล้วเนาะหนูเอาเรือนนี้กลับบ้าน
โอเค เอาเลย
ตอนนี้ยี่ห้อนี้มาแรง
วางไว้บนนี้สิ ใช่
นี่
Richard Mille นะคะ
มาแรงมากค่ะ
จริงๆใน tray นั้นน่ะ ตรงเนี้ยคือมาแรงทุกตัว
ใช่ นี่นะ
ทั้งๆที่สมัยก่อนราคาไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคะ
ใช่
เป็น rare item มีคนมา bid แล้ว เรือนนี้สวยมากจริงๆ เป็นแบบคลาสสิกของ AP อะอยากได้เหมือนกัน อันนี้สีฟ้านี่น่าจะเป็นที่นิยมฮอตฮิตในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะหน้าฟ้าของยี่ห้ออะไรตอนนี้ก็เป็นที่นิยมมาก
เริ่มต้น600,000ฮ่องกงดอลลาร์ค่ะ
3 ล้าน3 ล้าน
3 ล้าน
อันไหน the most expensive one
เดี๋ยวเนี่ยเลย
อันนี้แม่อุ๊มีแล้วนะคะ
ว้าว แต่แม่มีเป็น yellow gold
ใช่เป็น yellow gold
อันนี้เท่าไหร่อะคะอันนี้อยากรู้เล่นๆ
ชิ้นนี้ ราคาที่เหมือน700,000ค่ะ700,000 ฮ่องกงดอลลาร์
700,000 ฮ่องกงดอลลาร์
ใช่เจ็ดสี่
เจ็ดสาม2 ล้านกว่าบาท
2 ล้าน 8 ใช่
ล้านอ๋อ
2 ล้านกว่าบาท
อุ้ยก็แพงนะเพราะว่าจำได้ต่อนนั้นที่เคยเห็นรู้ไม่ได้ขนาดนี้
อ่าใช
ตอนนี้หน้าฟ้า
ตอนนี้ ตอนนี้นาฬิกาแบบขึ้นมาก
แบบไป
น่า
ใช่
แรงมาก
กลัวมาก
คิดถูกมากเลยที่ลงทุนกับนาฬิกาไว้
แล้วหน้าฟ้าตอนนี้คือทุกหน้าฟ้าไม่ว่าจะฟ้าอะไรก็ตาม
ทุกหน้าฟ้า
วันนี้อะครับ Richard Mille ครับ
นี่สีอะไรสีเหลืองใช่ไหม
สีเหลืองครับ
โอ้ยเดี๋ยวมารอดูนะคะ ว่าจะเป็นของพี่เกมหรือเปล่านะคะ
บอกด้วยว่าพี่เกมนี่โอ้โหสะสมเยอะ
นี่เป็น watch collector ตัวจริง
มาก
ไม่ได้เราต้องบอก อุ้ยโกรธอะยังโกรธแม่อยู่เลยจนถึงตอนเนี้ย
ใช่
ทำไมก็ไม่รู้อะ
แพงมากเลย Rainbow ค่ะ ที่ไม่ได้ซื้อ
rainbow
ใช่
นี่อะกลับมาที่ตัวนี้
ตอนนั้น 5 ล้านไปนี่10 ล้านนะ
ตัวนี้ อันนี้ highlight piece ที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังใช่ไหม
10 ล้านแล้วนี่ไง
ก็คือ
เขามีสีทอง
จริงๆแล้วอ่ะมันจะเริ่มต้น bid ที่ประมาณ
ใช่
40-50 ล้าน ซึ่งเขาบอกว่าถ้า bid ได้อ่ะ
ไม่ซื้อก็มีความคิดว่ามันแพงเกินไป
ก็จะจบอยู่ที่ประมาณเกือบ100 ล้านนะคะทุกคน
มันเลยแพงไปจริง
ที่เราเคยพูดเกริ่นไปเมื่อต้นคลิปนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบที่ราคาเท่าไหร่
ๆซิ่งอ่ะที่ผ่านมา
อ่ะ
เป็นบิลเป็นแสนนะรู้
อ่ะ
See, so basically 12 complications all in one.
บอก
And you have also the sky chart.
โอ้
โอ้ย
So here you can see the Milky Way, basically, if you were looking up in the sky in Geneva.
อื ม
อืม
And then obviously you have the slide here for the mini repeater.
เรือนนี้ ไฮไลท์ใช่ไหมคะ ลูก อือหื
And then the crowns.
อ
And but in fact, today much more wearable even for Asian wrist. So please have a look, take in hand.
โอ้โหเข้ากับผมมากเลย
เราอธิบายสิคะ
โอ้ยข้าว
Not bad, right?
อ้าว
Come, we have to strap it. I strap it.
โอ้สวย มาก
I turn for your wrist.
พี่เกมน่าจะบิดนะคะลูก
บิดบิด
ใส่ได้คนเดียว
Okay.
สวย
อ๋อ
What's the starting price again?
10 million Hong Kong dollars.
10 million Hong Kong dollars ก็40ล้าน 50
อันนี้นะคะ
ป้าหนิงไหมฮะ
ประมาณ 50 ล้านเริ่มต้น
เริ่มต้นนะคะ
แต่ต้องไปประมูลกันอีกครั้งหนึ่ง
ประมูลกันอีกที
แต่ว่าใช่ค่ะ
เริ่มต้นนะเริ่มต้น
เริ่มต้น
ราคาที่เขาประมาณการไว้เนี่ย น่าจะขึ้น100 ล้าน
ใช
เดือนนี้เป็นไฮไลท์ของงานนี้นะคะ
่ ว้าว
ลูกเกมมือเดียวนะเนี่ยลูก
อืม มือเดียว หรือว่าจะมาอยู่ที่พี่เกมเป็นมือที่สอง
เออซะหน่อยนะ
ไม่กล้า
ไม่กล้า
แต่พี่เกมbid
เอาตัว
อันสีเหลืองไปแล
บิดไปใช่ริชาร์ดมิล้ไปแล้ว
วของริชาร์ดมิล เอาเลยค่ะที่รักค่ะนี่
The bracelet is, you're gonna cut it, it's made to measure.
ค่ะ
So you cut it at the boutique downstairs.
ป้าหนิงนะคะกำลังจะใจอ่อน bid อีกคนแล้วค่ะนี่ราคาตั้งที่เท่าไหร่จ๊ะ เอื้อย
Try, try, hold it, try.
ราคาตั้งที่เท่าไหร่คะ
ราคานี้ใช่ไหมคะ
ใช
มันจะบานตรง
่
Starting 2 million,
นี้มันบานไปไหมลูก
8 million baht starting. So 10 million, yeah.
8 million บาท
โอ้ยมันรวมคอมอีกสิ
เอ๊ะ
ต้องรวมคอมอีก
อันนี้
including com 10
No, we come 10, yeah. Yeah, you start at 10.
Oh my god
เริ่มต้น ที่ 8 ล้าน
But I may I don't wanna
เริ่มต้น ที่ 10 ล้านแล้วจ้ะ
We only live once.
Oh my god
Okay, no,
<laughs> We only live once.
I don't wanna do the auction.
Yes, that's true.
You find me one. <laughs>
Cannot, cannot. They're so hard to get.
10 ล้านนะคะที่รัก
This is private.
วาดของคุณถวัลย์ดัชนีนะคะทุกคน อันนี้ภาพวาด13 ล้านทุกคน แพงมาก แต่ว่าสวยมากนะทุกคน
ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่างนี้อีกแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่อีกแล้ว
อย่างนี้
เอาใหม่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 ลูกอีกที หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรไปต่อเลย
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวแม่ผิด
อ่ะ
แค่นี้แค่นี้
โอเคค่ะทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงาน preview วันนี้นะคะ วันนี้เป็นแบบงานเล็กๆมากๆ ไม่ได้เป็นเหมือนแบบยิ่งใหญ่เหมือนรอบที่แล้วเนาะเพราะว่าด้วยแบบโควิดด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะเขาก็เลยจัดเฉพาะแบบเป็นกลุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยให้แบบการ
ปลอดภัย
ลดการสัมผัสให้มากที่สุด แล้วก็ก่อนเข้างานก็มีตรวจ ATK อะไรกันเรียบร้อยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็พาไปดูนะคะ นาฬิกาเรือนละประมาณ100 ล้านนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า bid ถึงนะทุกคน
เขาประมาณการ
ประมาณการไว้คือจริงๆแล้วว่าราคาตั้งมันอยู่ที่50 ล้าน
อ่า
40-50 ล้านอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมุติว่า มันขึ้นสูงสุด bid ขึ้นได้สูงสุดนะน่าจะถึงจนถึงแบบ100 ล้านนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนก็นะคะเป็นบุญตานะคะ ได้จับด้วยนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็
งานเล็กอ่ะแต่ของหนักค่ะ
ของหนักใช่แล้วเขาบอกว่ารอบเนี้ยจริง
ใช่
ๆ แล้วอ่ะของดีทุกทุกเรือนเลย เพราะว่าเป็นมาจากแบบ
ใช่
one owner เท่านั้นอะไรเงี้ยมาจากแบบ only one watch collector ก็คือเหมือนแบบว่า มาจากมือผ่านมาแค่มือเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างบางเรือนเนี้ยก็อาจจะผ่านมา
ใช่
3-4 มืออะไรเงี้ยเนาะ
อืม
แต่ในรอบเนี้ยคือผ่านมาแค่มือเดียวเป็นของคนคนเดียว แล้วก็ทุกเรือนคือสภาพดีมากอะไรเงี้ย
อ่า
สภาพคือใหม่กริบด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออโอเค รอบนี้เหมือนแบบว่ามีความพิเศษหน่อยอะไรเงี้ย เนาะ
เราสองคนก็วันนี้เป็นกองเชียร์
เป็นกองเชียร์แทนก็เชียร์คนอื่นๆเสียเงิน
ให้เพื่อนเสียเงิน
เดี๋ยวมารอดู
แต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะได้หรือเปล่า
ใช่แต่ว่ามารอรุ้นกันนะคะว่าพี่เกมจะได้Richard Mille เรือนนั้นหรือเปล่านะคะ
ป้าหนิงด้วยค่ะ
อ่ะป้าหนิงด้วย Aquanaut เอาป้าหนิงเป็น Aquanaut เพชร
ใช่เริ่มต้นที่ 10
ใช่
ล้าน
เป็นเพชรเนาะก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไปช่องเพื่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย